สามลักษณะสำหรับคนที่เข้ามานะครับสำหรับราศีพิจิกจะเป็นอย่างไรนะครับ มาดูลักษณะแรกดีกว่านะนิสัยของลักษณะแรกเป็นอย่างไรนะครับ ลักษณะแรกนะครับนิสัยไพ่ขึ้นดูดาวนะคือเขาเป็นคนที่มีโลกของตัวเองนะเออเป็นคนที่เป็นอารมณ์ศิลปินนะครับเป็นคนที่ชอบทำอะไรเรียบง่ายสบายๆไม่ต้องไปอะไรกับใครเยอะแยะมากมายนะแล้วก็เป็นคนที่ผู้คนรอบข้างมักจะแบบดูสนใจตัวเขาเขาเป็นคนที่เหมือนเป็นดาวเจิดจรัสเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวเองนะทำอะไรพูดอะไรมักจะมีคนแบบนิยมชมชอบอยู่ตลอดเวลานะเออเป็นคนที่มีเสน่ห์คนคนหนึ่งเหมือนกันนะครับเอาเราดูซิว่านะครับตัวเขาทัศนคติเป็นอย่างไรนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นเพื่อนไม่ทิ้งกันนะครับเขาเป็นคนที่ติด คนรักเออติดแฟนติดคู่นะเป็นคนที่ทุ่มเทกับความรักนะเออพอพูดถึงความรักแล้วเนี่ยเขาแบบ เต็มเต็มที่มากๆเลยเป็นคนที่ไปหนักด้วยนะเออเหมือนเขาอยู่ในโลกของเขาแต่พอเขามีโลกอีกคนที่แบบเขาชอบแบบเขาคนคนนั้นก็เป็นโลกทั้งใบของเขาได้เลยทีเดียวนะครับแล้วมาดูซิว่าตัวเขาเป็นคน introvert หรือว่า extrovert ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคน introvert เห็นไหมเขาเป็นคนหลบๆซ่อนๆเห็นไหมเออเป็นนินจาด้วยนะคือเขาเป็นคนที่ไม่แบบอยากจะไปสุงสิงกับใครเยอะมีความสุขในสิ่งที่เองเนี่ยต้องการก็พอแล้วนะครับแล้วอายุล่ะมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่าๆกับคุณนะครับ ไพ่ขึ้นอายุ เท่าๆกับคุณนะครับแล้วเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศดูซิ ไพ่ขึ้นว่า เป็นคนไทยนะครับ มาดูเรื่องของคำเตือนสำหรับลักษณะที่หนึ่งดูซิว่าเป็นอย่างไรนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นรอยยิ้มนะครับอืมเขาเขามีความแบบกลัวกังวลเหมือนกันในเรื่องของความสัมพันธ์นะมันคือความชัดเจนมากกว่าคือเขาต้องการความชัดเจนเพราะว่าพอเขามีความรักเนี่ยคนคนนั้นเป็นโลกทั้งใบของเขาอย่างที่บอกไปนั้นในเรื่องของความคาดหวังคงมีค่อนข้างเยอะนะครับหากคุณเจอลักษณะที่หนึ่งเนี่ยถ้าหากคุณรู้สึกว่าใช่ก็เพราะต้องพร้อมให้เต็มที่อ่ะอืมอยากที่จะหยุดหรือว่าไม่ชัดเจนกับตัวเขาค่อนข้างจะทำให้เขารู้สึกคิดไปเองหรือว่าคาดหวังกับความสัมพันธ์และมันทำให้เกิดเขาเสียอกเสียใจแล้วก็เกิดความไม่สบายใจได้ด้วยเช่นกันต้องระวังเรื่องของใจตัวเขานะเออเราต้องคิดถึงใจเขาใจเราด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของลักษณะที่สองเป็นอย่างไรนะครับ นิสัยของลักษณะที่สองเป็นอย่างไรดูซิ ลักษณะที่สองไพ่ขึ้นในเรื่องของการเรียนนะครับเปิดลักษณะที่สองนิสัยเขาเป็นคนที่ชอบใฝ่รู้ใฝ่เรียนเออเป็นคนชอบศึกษานะถึงแม้เขาจะจบสูงจบแล้วนะเขาศึกษาอยู่ตลอดเวลาเป็นคนที่ชอบเรียนรู้นะเป็นคนที่ชอบพูดคุยเป็นคนที่ชอบศึกษาคนศึกษาความหาความรู้อยู่ตลอดเวลาเป็นคนที่เก่งคนคนหนึ่งเหมือนกันนะครับแล้วรู้สึกว่าทัศนคติเป็นอย่างไรนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นร่มสีเทานะในเรื่องทัศนคติเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะแบบ อยากจะมีความรักที่มั่นคงอืมแต่เขาเหมือนอยากจะสร้างตัวเองให้สามารถที่จะดูแลคนที่เขารักได้นะไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเอ่อเก่งในรอบด้านแล้วก็พอพร้อมที่จะดูแลใครคนใดคนหนึ่งที่เขารักได้ด้วยเช่นกันนะคือเขาเป็นคนที่โรแมนติกนะชอบช่วยเหลือชอบเซอร์ไพรส์กับเรื่องของความรักเป็นคนชอบดูแลเอาใจใส่ความรักด้วยเช่นกันนะครับแล้วมาดูซิว่าตัวเขาเป็นคน introvert หรือว่า extrovert นะครับ ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคน introvert นะเขาเป็นคนชอบที่จะทำอะไรแล้วทำให้มันสำเร็จทำอะไรแล้วทำมันจริงจังโดยที่ไม่ต้องไปพึ่งใครก็ได้ก็อยากพึ่งตัวเองมากกว่านะครับแล้วอายุล่ะมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่าๆกับคุณนะครับ ไพ่ขึ้นว่าอายุน้อยกว่าคุณนะครับแล้วเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศดูซิ ไพ่ขึ้นว่าเป็นคนไทยนะครับมาดูคำเตือนดีกว่านะครับสำหรับลักษณะที่สองไพ่จะเตือนว่าอย่างไรบ้าง ไพ่เตือนในเรื่องของหยดน้ำนะครับในเรื่องของความใส่ใจดูแลนะคือคนนี้เขาเป็นคนที่ไม่ได้อะไรกับความรักมากเยอะแยะมากเกินไปเขาเป็นคนที่อยากจะใส่ใจคนใดคนหนึ่งที่เขารักจริงๆนั้นมันคือความชัดเจนมันคือการที่มันต้องใช้เวลาที่จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปกับความสัมพันธ์ต่างๆอย่าที่จะให้ในเรื่องของความคาดหวังกับคนนี้เยอะจนเกินไปถ้าคุณยังไม่คิดที่จะรักคนลักษณะที่ สองนะครับไม่งั้นเนี่ยพลังงานของความทุกข์พลังงานของความไม่ชัดเจนพลังงานของความเข้าใจผิดเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้มากเลยทีเดียวนะต้องระวังให้ดีในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันต้องมีความชัดเจนมาเป็นอันดับแรกก่อนนะครับ มาดูสำหรับในเรื่องของลักษณะที่สามนะครับเป็นอย่างไรนะมาดูเรื่องของนิสัยนะครับเป็นอย่างไร นิสัยไพ่ขึ้นเป็นถ่ายรูปนะครับคือเขาเป็นคนที่ เก่งนะในรอบด้านนะเวลาทำอะไรก็ตามเขาจดเขาจำในทุกเรื่องทุกอย่างได้นะครับเขาจะศึกษาเขาจะทำอะไรก็ตามมันเหมือนหยิบจับอะไรก็เก่งไปหมดเลยนะเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถระดับหนึ่งหรือค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะอ่ะมาดูซิว่าทัศนคตินะครับลักษณะที่สามเป็นอย่างไรนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นโจโฉโอ้โจโฉก็ฉลาดนะเออโจโฉก็เก่งนะเออในเรื่องของการที่เวลาเขาจะมีความรักเนี่ยเขาเต็มที่นะเออแล้วเขาอยากจะ support ทุกอย่างกับคนที่เขารักด้วยนะครับแล้วเขาก็พร้อมที่จะเอ่อ support จิตใจ support ในเรื่องต่างๆที่ใครคนหนึ่งคนหนึ่งที่เขารักเนี่ยอย่างเต็มที่นะครับแล้วมาดูซิว่าเขาเป็นคน introvert หรือว่า extrovert นะครับ ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคน introvert นะคือเขาโฟกัสคนที่เขารักนั่นแหละนะอยาก support ใครสักคนหนึ่งแล้วก็อยู่ด้วยกันไปทั้งชีวิตแบบนั้นเลยนะครับแล้วอายุล่ะมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่าๆกับคุณ ไพ่ขึ้นว่าอายุเท่าๆกับคุณนะครับแล้วเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศดูซิ ไพ่ขึ้นว่าเป็นคนไทยนะครับ มาดูคำเตือนดีกว่านะครับสำหรับลักษณะที่สามนะไพ่ว่าอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นปราสาททราย The Tower นะครับ คือเขาเป็นคนที่คาดหวังเยอะนะ แล้วมันทำให้มันเหมือนเป็น พลังงานที่มันถล่มทลายพลังงานของอารมณ์ต่างๆนะ แล้วเขากลัวความรักที่ลวงหลอก เขากลัวความรักที่โกหก เขากลัวความรักที่เป็นมือที่สามของใคร แล้วเขาเหมือนมีแผลใจในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆ สิ่งสำคัญมันคือเรื่องของความชัดเจน สิ่งสำคัญมันเรื่องของการที่หากรู้สึกว่าใช่ แล้วก็คุยกันได้ ไม่มีความไม่ชัดเจน มันทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยไปได้ดี หากไม่ชัดเจน หากมันมีความลับต่อกันเนี่ย ทำให้เขาโกรธเกลียดและคนเนี้ยพร้อมออกไปจากชีวิตตัวคุณได้เช่นกัน ต้องระมัดระวังให้ดีด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของสถานที่กันบ้าง ในเรื่องของสถานที่นั้นจะเจอที่ไหนได้บ้างนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นออนไลน์นะครับ ช่องทางออนไลน์นะ แอปพลิเคชันต่างๆนะ ทักแชทต่างๆ ก็มีโอกาสได้พบได้เจอนะครับ ทั้งสามลักษณะนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นการขับรถนะนี่นะ เออ การเดินทางในช่วงนี้นะ เออ การเดินทางไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศนะ มีเรื่องการไปตามกรุ๊ปทัวร์ก็ได้ หรือมีการเดินทางไปที่ไหนสักที่หนึ่งแล้ว ได้พบไปเจอทั้งสามลักษณะนี้นะครับ สามไปขึ้นในเรื่องของรับจ้างในสถานที่ทำงานนะ เออ ในช่วงนี้มีการรับ เอ่อ รับจ้างไปทำที่ไหนหรือเปล่า หรือว่าการไปทำงานที่นอกสถานที่หรือเปล่า ก็มีโอกาสได้พบไปเจอโดยบังเอิญ เออ เดินชนกัน เดินคุยกัน หรือว่า เอ่อ มีการที่ไปติดต่อประสานงาน และเป็นคนที่ติดต่อประสานงานกับคุณนี่แหละ ก็มีโอกาสได้พบไปเจอทั้งสามลักษณะนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูลักษณะที่ต้องระวังกันบ้างดีกว่านะครับ ลักษณะที่ต้องระวังนี้เป็นอย่างไรนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นเหนี่ยวรั้งนะ คนคนนี้เป็นคนที่เหนี่ยวรั้งนะ เป็นคนที่แบบ เหมือนพยายามจะมาขอความช่วยเหลือบางอย่างกับตัวคุณได้ด้วยเหมือนกันนะเนี่ยนะ ดูซิว่าอย่างไรต่อ ไพ่ขึ้นเป็นสิโรราบนะครับ เขาเหมือนมาพร้อมกับ เอ่อ อยากมาพึ่งคุณจริงๆ แล้วก็พร้อมที่จะแลกทุกอย่างที่เขาต้องการ อืม นะ พร้อมที่จะแบบ เอ่อ ให้คุณได้ทุกอย่างนะ ในช่วงแรก แล้วสุดท้ายแล้ว เออ เมื่อเขาได้แล้วเขาหายไปนะ คนคนนี้ไม่ได้มาพร้อมความรักนะ เหมือนเขามาแบบ เออ เวลาจะยืมเงิน สมมุตินะ เวลาจะยืมเงิน เวลาจะมาขอความช่วยเหลือจากคุณเนี่ย โอ้ทุกอย่างก็ให้หมด ทุกอย่างก็เต็มที่หมด เดี๋ยวให้ เดี๋ยวบอก โอเค นะ ให้เป็นคนคุยก็ได้นะ อะไรเงี้ย คือมันเหมือนเขาพยายามจะมาโปรยเสน่ห์ด้วยแบบอ้อมๆ เออ ต้องระวังใจตัวคุณเหมือนกัน เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย เมื่อเขาได้ตามที่เขาต้องการ เขาก็ไม่อยู่คุณหรอก เพราะว่าเขาสมหวังในสิ่งที่เขาต้องการแล้ว ก็ต้องระวังให้ดี ระวังใจตัวคุณนี่แหละนะ มันจะไปเผลอหลงรัก อืม ต้องระวังนะ คุณเป็นเสืออย่าหลงรักเหยื่อก็แล้วกันนะครับ ดวงจีได้ ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดี เป็นพลังใจให้นะครับ